สวัสดีนูค่ะวันนี้นะคะนูมีคำคมดีๆจากหนังสือมาสรุปให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองนะคะ วันนี้มาจากหนังสือที่ชื่อว่า As a Man Thinketh ของ James Allen ค่ะ เจมส์ อัลลันบอกว่าลองให้มนุษย์เปลี่ยนความคิดของเขาใหม่อย่างถึงรากถึงโคนสิแล้วเขาจะต้องทึ่งในการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งสภาพทางโลกหรือความเป็นอยู่ที่เป็นรูปธรรมในชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยวนูจะยก case study ของนูให้ฟังนะคะ ก็คือในช่วงแรกๆนะคะของการที่นูออกมาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ถ่ายทอดความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับผู้คนนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยนูก็ทำไปด้วยความลังเลสงสัยเคลือบแคลงในใจนะคะ ว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อผู้คนไหมนะคะ คนจะชอบหรือเปล่าจะสนใจสิ่งที่เราทำหรือเปล่านะคะ แต่หลังจากที่นูไปค้นคว้าข้อมูลเจอเคล็ดลับข้อนี้นะคะ ว่าให้เราเปลี่ยนความคิดของเราใหม่นะคะ อย่างจริงจังแบบถึงรากถึงโคนนะคะ มันก็ทำให้นูเปลี่ยนวิธีการหรือเปลี่ยนการกระทำของนูใหม่เลยทันทีนะคะ คือนูก็เปลี่ยนความคิดไปเลยค่ะว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอนนะคะ แล้วก็คนที่กำลังเจอปัญหาหรือกำลังมีความเขาเรียกอะไรมีปัญหาในเรื่องที่มันตรงกันกับเนื้อหาในคลิปวิดีโอของเรานะคะ ถ้าเขาได้มาเจอคลิปวิดีโอของเราเนี่ย หนูก็เลยคิดไปเลยว่ามันต้องเป็นประโยชน์ต่อเขา แล้วก็ช่วยให้ชีวิตของเขาดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากวันนั้นนะคะ หนูก็เลยลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็อัพวิดีโอทุกวันนะคะ ทั้ง 3 แพลตฟอร์มนะคะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ